เฮ้ยไม่ใช่อาหารแห้งดีกว่าเนอะ
แห้งที่ไหนสดก็มี
เนื้อเนื้อเนื้อเต็ม
ไอ้เจ้าเก้ เนอะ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  ที่ผายนี่ไม่ต้องตัวใหญ่เจอกันอันนี้ได้ป่าแล้วก็ทุบช็อกแล้ว
ไหนล่ะ กลัว เฮ้ยเพื่อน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  เพื่อนเลยเพื่อน
แหม่นอนเลยนะ
โอ้โหไม่เรา ว่าแล้วทำไมมาถึงล่าไอ้ไอ้วัวตัวโต
หัวใจเขี้ยวเสือไฟ
อ๋อ
เดินไปเดินมาแต่มันไม่ยอมเหยียบขี้มัน
สถานที่วัดนะกว้างมากวัดหลวงตามหาบัว
ไป อะไรลูก นี่แหละตัวเล็กสุดแล้ว
ลูกมัน
นี่แหละลูกมันแล้ว
สวยป่ะ
แผลเข้าตามันตามันบอดทำไง นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเสียว
เร็ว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 เก๋ดีด้วยมึงเอาแล้วเก๋แล้วเก๋ นกยูงมันจะกับช้างยังไม่ถูกกัน ฮะ ก็เนี่ยเมื่อกี้เห็นปลาช้างมาไม่ยุงโดดเลย
อ๋อ ตัวเขาเหมือกมันเลย
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยไม่ได้แล้วเว้ย
อ่ะโน่นเป็นชะนี
มันติดถังติดเลยช่วยไม่ได้แล้วเว้ย
แล้วมันมีชะนีอีก
โอ้
นี่ไง
งามบอกผัวเพิ่งมาหานี่ไง
ตกลงหาผัวเจอยัง
อ่า บอกผัวเพิ่งมาหา
ลุงออสโอ้โหอย่าเสี่ยงเลยลุงออส
สีเดียวกันเลยนี่
เดี๋ยวมันจับดึงเลยอ่ะ
นี่ ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
อ้าวแล้วเจ๊แค่หน่อยเนี่ย
เอาเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวให้ใส่แว่นเลย เร็ว
ถ่ายรูปหน่อยแล้ว
อ่าบอกเลยผัวกูผัวกู ผัวกูมาแล้วผัวกู
shake hand shake hand เร็ว
กลัวพระกลัวพระ
เร็ว
ชะนี
จะแค่หน่อยนั่น
อ่า นอนหงายให้ด้วย
ให้ผ้าเลย
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย เนี่ย
หัวเราะ
ไอ้ลิงเจ็บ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 
บอมเข้าไปได้ซิก หลวงพี่ท่านบอกไม่กัด
ไหนไม่กัดเราขย้ำเลย
shake hand shake hand
แคน
แฮน
ตอนนั้นไอโบมันหาหูหาหาให้ไอโบตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
ไม่ไม่มันด่าแล้วมาไม่เห็นเอาอะไรมาให้กูกินเลย
แล้วกล้วยกล้วย
มันก็พวกเดียวกันปะเนี่ย
ใช่ผม
ไอ้ก็เหมือนกัน
ขนสีเดียวกัน ขนสีเดียวกัน
อ่าเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง ไอ้โบจับไอ้โบจับ ไอ้โบจับ
บอกว่าพาจูงเสือไปตัวนึง
ฮะไม่เป็นไรเนี่ย
พาจูงเสือไปตัว
จูไปไหน
ออกกำลังกาย
หกฮะ
หก
ฮะ
โอ้โหไม่กัดหรอก จูงไปตัวไงตัวที่กรงแรกอะ
ป้าโดน
สถานที่
ไล่ ไปเหรอ
เป็นศาลาใหญ่ ไปได้ป่าได้ตัวขนาดนี้ปะวะ ฮะ
มองไม่เห็นกรงก็ดีจะได้เห็นว่าเป็นในป่า
เออ ชนปะวะ
ไม่โดดแล้ว
ชนเอาเล่นเล่น
อ่าตอนนี้เราก็เจอแล้วครับนี่ วางชัดๆเลยครับอยู่ในป่า นี่
เดี๋ยวมันตกใจ นี่เลี้ยงผา
อย่าทำแรงอย่าทำแรงนะมันตกใจ
เรียกรูปหนึ่งนะ
คนนี้เลี้ยงผา
ของของแท้เลย
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยต้องถอย
คุณน่ะถอย คุณนั่นแหละ
เอออยู่ใกล้มันหน่อยสิ
นี่นี่ฟังเขาอ่อนนะ
ขยายเนี่ย
ฟังเขาอ่อนนะ
เอาแต่กวางอ่ะ
อุ้ยน้ำตาแก
จับเลยเออจับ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 
เสือกใครมาได้เสือเหลืองอะเสือก
เฮ้ยไอ้เสื้อเหลืองขี่เลยขี่เลย
เสือเหลืองบ๊อบไอ้บอม
กล้องด้วย
นี่นี่มองกล้องด้วยนะ
มันไม่กัดหรอก
ผา
ไม่เอา ยังไม่อยากตาย
ไหนไอ้นั่นแพะไอ้นั่นแพะ
จับไปเสือดาวเลยเสือดาวนี้ นี้เสือดาวหน่อย
กวางกวาง
สวย ไม่นั่นหรอกคงจะไปขีดอะไรโดนชนกัน
ตรงใต้หินหางโผล่
สุภวรรณ
สุภวรรณ
กระโดดเชือกมีวันเกิดพร้อม
สุภวรรณ
เอาละมึงเอาละมึงไว้บอม
อะไรมึงมึงรถมันเคกับบ้าแล้วเว้ย
ไอ้ตัวนี้ดูเนี่ยคุยใจเลยเนี่ย โดนไม่ทันเลยนะ
ล่อไอ้ตัวนู้นมามั่งไหนอะ
เสียบหนีไม่ทัน
ตูดมัน
เฮ้ยระวังมันระวัง ระวัง
ถ่ายหน้าดิ มันหันหลังอีก
หันมาดิขนม
เดี๋ยวก็
หันละหันละหันละ อ้าวเดี๋ยวไป อ้าวไปป้อไก่แล้วอีก
ไปป้อไก่ซะแล้วเว้ยดูตูดมา
หน้ามันจะสวยให้ก๊อฟถ่ายหน้าอย่าถ่ายหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวมันหันเอง มาแล้ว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 โอ้โห
เออให้เต็มเต็มหน้าเต็มเต็มหน้า
เออ
ซูมหน่อยซูมหน่อย
สวยไหม
โอ้โหทันแล้ว
สวยไหมไอ้ก๊อฟไม่ได้เลย
เมื่อกี้มันหันมาไม่ยอมถ่าย
อืม
ไม่ไวไม่ไวเต็มเต็ม กด อ้าวไอ้นี่มาตัว
ไอ้ก๊อฟก๊อฟ
เฮ้ย คุยคุยเฮ้ย
อย่ายุ่งกับกูนาย
ก้มหน้าใส่เลยใส่เลย อ้าวหมดหมดเร็วหมดช็อต แถวบ้านเรียกหมดช็อตเฮ้ยสามสองสามสอง
นี่แม่งกวนตีนเหี้ยเนี่ย
อมอมหน้าใส่
เนี่ยมันทำ มันได้ไม่เห็นตัวอะไรตัวใหญ่แต่มันทำให้ให้ให้กลัว มันนึกว่ามันตัวใหญ่
พอละ
ยิงเขาบอกกันไม่ใช่เหรอ
เหี้ยไหม
กูให้มา
<laughs>
อันนี้ตัวผู้
เดี๋ยวมากูถอยสองจาน
ใครลำแพนได้สวยกว่ากันตัวเมียจะมาหา
ต้องตีนเลยพี่
ยากไม่โอ้โหรำคาญไก่วะ
แม่กระโดดขึ้นปุ๊บเลยอยากเอ้ย อยากดูมันบินว่ะ
ควายใช่นี่ไม่นี่เลย
แม่บินได้วะ
บินได้ด้วย
โอ้โถเนี่ยบินมันบินฟบเลยบินไปเลย
ใครว่าฮิปโป อันนี้อันนี้กวางป่าแท้ๆเลยมา
อืม อืม
ตัวอะไรอ่ะกวางโอ้ดูดุนะฮะควิด
นี่ใช่เหรอ
ใช่งาขาวโบเลย
กำลังเล่นอยู่เลย
แต่ไม่กลัวมันวิ่งไล่ขีดเหรอ
นี่มันปิดต้นไม้มือหักหมดเลยนะ เฮ้ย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 
อ๋อรู้ว่ามันหาอะไรอย่างนี้เอง หากิ่งไม้ เลี้ยวเลี้ยวใส่หมวก
พางตัวพางตัวเสบียงเสบียง หัวเลย ปังแงวแงว เป็นอาหารพางตัวเก่งก็ได้อย่างเงี้ย เปิดข้าวโพดกินข้าวเปิด กลับเว้ยกลับเว้ยมาอยู่นี่เลยเว้ย
โอ้ยไม่ได้
อ่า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 
ดุนะ
แข็งปะ
น้องสี่อะครับพี่กันมัน
บอกไว้ก่อนไม่รู้ไอ้ก๊อฟจะโดนขวิดไส้แตกแล้วเมื่อกี้
ฟางกินกล้วย
แข็งปะ
เฮ้ยมานี่เลยเว้ยลุยได้
เขาจะไปถ่ายภาพแปะเข้าตามัน
แปะเข้าตาแล้วก็ออกมาตั้งแล้วออกมาตั้งแล้วกลัวเลยรีบเปิด
กลัวสิเหี้ยก็วิ่งมาทำไง
มันมีสามตัว
นะ
มีหลายตัว
มีเหรอ เดี๋ยวพระมันไม่กัดพระ
ปล่อยไว้เนี่ย
เอาไปล่างจากไหนเหรอ
เขาไปไปกินอาหารมา
ตัวใหญ่เลย
พูด
ไม่กัดครับ โอ้ฝั่งนี้ไม่เห็น
แม่หลวงตาป้า
ไหน
ข้างหลังอ่ะ
เมน
ดูแล้ว เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้เชือกตัวหว่า พอดักอยู่ว่า
หลุดเชือกกันเลย
ดูป่าเลย
หลุดเชือกกันระวัง
ขึ้นไปหลุดตัวนึง
นู่นน่ะวิ่งนู่นน่ะ
หลุดตัวนึงหลุดตรงนู้นมานู้น
อ่าตอนนี้เสือก็หลุดครับหลุดนะฮะตอนนี้กำลังพระได้จับมาได้แล้ว
น่ากลัวจังเลย
น่ากลัว อยู่ไม่ได้หรอก
แล้วดูแล้วหมดเลย ไปทัน ถ่ายหน้าเขา เดี๋ยวนี้พวกปล่อยมากัดแง้มฝังติด
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันจะงับพระเลยอ่ะเมื่อกี้นะ
เอาเนี่ย
นึกนะ ตอนนี้กำลัง
สายลุงกับเมฆชื่อชื่อ
ใส่ลุงมันมันเป็นยังไงตัวไหนอะ
ก็ดูตัวผู้ตัวเมียตัวไหนตัวผู้ตัวเมียดูเอง
สายลุงเรียกไปเรียกมา
มันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้จริงหรือเปล่า
สายลุง สายลุง
กัดกระปบกระปบ
<laughs>